พาเพื่อนๆมาดูร้านขาย ดอกไม้หรือว่าของตกแต่งบ้านนะคะ วันนี้มีมะละกอมาขายด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เสียดายจัง ปีนี้ยายแก้วไม่ได้อยู่ที่เยอรมนีนะคะ พอดีจะกลับเมืองไทย ไม่งั้นก็จะสอยไปไว้ที่บ้านสักต้นหนึ่งนะคะ โอ้ยโชคดีจังเลย ปีนี้มีมะละกอมาขายด้วย อยากได้มากเลยนะคะ มะละกอเห็นไหมคะ พร้อมที่จะมีดอกนะคะ พร้อมที่จะมีดอกนะ อันนี้ร้านบาวเฮานะคะ บาวเฮาเสียดายมาดูช้าไปนะคะ มีต้นมะละกอ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ อย่างต้นนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะ เริ่มมีดอกแล้ว นี่ เขตที่ปลูกได้นะคะ ปะพายา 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 นะคะ เป็นร้านขายดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็ไม่ใช่แค่ขายดอกไม้อย่างเดียวขายตกแต่งบ้านและสวนนะคะ มีของทุกอย่างเลยนะคะ ในร้านนี้นะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะหมดช่วงฤดูร้อนแล้วนะคะ จะเข้าสู่ฤดูแฮปนะคะ ฤดูแฮปเสร็จแล้วก็จะเป็นฤดูหนาวนะคะ ป้าป๋าหายไปไหนไม่รู้นะคะ มัวแต่ชื่นชมต้นมะละกอ ป้าป๋าหายไปไหนแล้วไม่รู้ อ้อ อยู่ฝั่งโน้นนะคะ นี่นะคะ มาดูดอกมงดอกไม้นะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่มีผักสวนครัวแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าสู่ฤดูแฮป ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ก็จะมีดอกไม้สำหรับหน้าฤดู ฤดูแฮป หรือว่าฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีดอกดอกไม้ประจำฤดูกาลของเขานั่นเองนะคะ นะคะ ดอกนี้ก็สวยนะคะ นี่เราจะมาดู นี่นะคะ เศียรพระพุทธรูปที่เขามาตกแต่งสวนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นร้านร้านนวดหรือว่าร้านอาหารไทยนะคะ ก็จะไปซื้อไปตกแต่งหน้าร้านนะคะ อันนี้เป็นโซนของ ใบยะคานะคะนี่ใบยะคานะคะใบยะคา ก็จะ อยู่ที่สิบออยโลนะคะ ถ้าเป็นพวกใบไม้ธรรมชาตินี่ก็จะแพงนะคะเห็นไหมคะหางสุนัขจิ้งจอกก็ยังมีเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่สิบออยโล สิบเก้าออยโลนะคะ
Bambo,
บัมโบ
vierzig Euro.
โอ้กอ ดโอ้กอด
Den, den großen, was wir haben.
อ่าฮะ อย่าอันนี้เป็นกอไผ่นะคะ อ่าอาบะว่า wir haben äh äh gelb นะนี่กลืน this กลืน นี่กอไผ่นะคะที่บ้านยายแก้วจะเป็นกอไผ่เหลืองนะคะ ตรงนี้จะเป็นสี เขียวนะคะ เห็นไหมคะกระถางหนึ่งสี่สิบออยโลนะคะ สี่สิบออยโลไม่ใช่ไม่ใช่ถูกๆนะคะแพงนะคะ นะคะ ถังน้ำก็มีนะคะ นี่ ร้านนี้ มีทั้งดินมีทั้ง มีหมดทุกอย่างนะคะเป็นร้านใหญ่มากนะคะ นี่ ทางนี้ก็กอไผ่เหมือนกันนะคะ กอไผ่นี้ยายแก้วมีหลายมีหลายมีหลายกอแล้วนะคะ ปีหน้าก็จะได้เยอะกว่าเดิมนะแต่ของยายแก้วเป็นกอไผ่เหลืองนะคะ นี่เห็นไหมคะหญ้าหญ้า หญ้าหญ้า นะคะ ยายแก้วพาดู อันนี้ลูกอะไร เหมือนลูกเหมือน อันนี้เป็นไม้ประดับนะคะไม้ประดับ ดูนะคะดอกมันสวยมากเลย นะคะสวยป๊าป๊า
Ah.
ชนน่ะนะ
Hier? Ach so.
ย่า
Oh, das ist eine Blüte.
ย่า
Oh mein Gott.
ชน
Ja, hiervon.
ย่า interessant
Hochinteressant.
โอ้ interessant
Donnerwetter.
ดอกสวยนะคะดอกสวยมากเลย
Oha.
โอห้าโอเก้าละป๊าป๊าโอห้าโอสิบละ นะคะ
Alte Blüte noch nicht auf.
นี่คือที่สำหรับให้น้ำนกนะคะ ให้น้ำนก หืม
Guck.
อ่ายาเชิญ interessant นะ
Ne, noch nicht.
อือฮึทวันซิก
Alles
อ่าเฮียเฮียเฮียฮาเบน
gut.
ฮาปาฮาปามักกิโต
Ah!
อืมเขาเรียกไอ้คล้ายๆหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะนี่
Ha.
นะคะมันจะมาพันเดียวกันเห็นไหมคะ พอดอก ดอกมันบานเดี๋ยวนะคะ ดอกบานสวยมากเลยนะคะก็จะเป็นถุงอยู่ข้างหลังเนาะ จะเป็นถุงถุงอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ ถุง ถุงอยู่ข้างหลังนะคะ ปากนี่ก็จะบานนะคะ เหมือนหม้อข้าวหม้อแกงลิงเลย ฮ่าฮ่า Ja ja hier ich möchte hier sauer.
Hm.
Ja นี่เจอแล้วนะคะ